มีเพื่อนไปส่งไปเป็นเพื่อนไปฟังประชาธิปัตย์แล้วค่ะ แต่เพื่อนบอกว่าไปคนเดียวนะ แต่ขากลับจะไปรับ <laughs> ดีไหมคะ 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 ไปนั่งฟังเขาสักแป๊บหนึ่งดีไหมคะ ดีไหม ครับละ ดีไหม ดีไหมคะ ไปฟังประชาธิปัตย์หน่อยดีไหมคะ นี่นี่เหน็บกิ๊บธงชาติได้เห็นปะ แต่ไม่ได้ใส่ชุดนี้นะคะ ใส่เสื้อเหลืองไปค่ะ <laughs> อยากไปฟัง สดๆเลย เพื่อนบอก เดี๋ยวมารับแล้วก็มารับแล้วก็ ต้องไปตั้งแต่สี่โมงโหไปนั่งไงวะน่ะ ไปสี่โมง <laughs> เป็นบ้ามั้งไม่ไปแล้วไม่ไม่ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขากลับลำบาก ไม่อยากรบกวนเพื่อน ไปกับไอเหมียวดีกว่า ก็อยากไปฟังนะคะ อุดมการณ์ดี ชอบฟังแบบมีหลักการดีนะ ประชาธิปัตย์อ่ะ ที่จริงเราชอบอยู่แล้ว เมื่อก่อนป้าสมัยป้าอยู่ก็เลือกประชาธิปัตย์อยู่แล้ว อืม ตอนนี้ป้าไม่อยู่แล้ว ป้าเสียแล้ว ก็ไม่รู้จะไปกับใคร ที่จริงบ้านก็อยู่ตรงนี้เองเนาะ อยู่บางแค ไปวงเวียนใหญ่ ขาไปไปได้ แต่ขากลับอะมันจะคนเยอะมันจะพลุกพล่านนะเนาะ อยากไปฟังท่านชวนอะ ไปไงดีอะ อยากไปฟังท่านชวนพูด